ตามันอยู่เลยเราเอามั่งไม่เอามั่งเป็นไฟโอ้ บอกบอกไม่เคยได้เลย
ก็วันนี้จะออกไปส่งสมุนไพรนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถ สอบถามนะครับ โทรมาเล่าอาการได้นะครับ ว่ามีอาการอย่างไร เป็นมานานแค่ไหน เป็นระยะที่เท่าไหร่ ผู้ป่วยอายุเท่าไหร่นะครับ เราก็จะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับของลูกค้า หรือว่าเคยรักษาที่ไหนมาบ้างแล้วถ้ายังไม่หายนะครับ ทางเราก็ยินดีเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ เป็นสมุนไพรที่เป็นทางเลือกสุดท้ายให้กับท่านนะครับ ของเราเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ
เด็กตัวเจอยู่ในโต๊ะมันถึงอยู่ไหนเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่า